สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวที่ เออวันนี้ก็มาเกี่ยวกับ Minecraft แต่ว่ามีตัว Minecraft มันอยู่ได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่ามันอยู่ในมอสสัตว์ขี่แล้วกันนะอ่ะ รีบลงไปละ เอาล่ะ เราจะมาเริ่ม อันนี้ซื้อมาเมื่อวานทำอะไรไปนิดหนึ่ง My Little Pony Special นี้ก็จะเป็นฉบับที่หกแล้ว มันก็จะแถม Rarity มา นี่มาดูเลยตัว Rarity ดีกว่า อาแต่ต้นนี้ตาม่วง อันนี้เป็นตาสีม่วง แต่ปกติตาฟ้า นี่ก็มี อันนี้ยืดหดเล่นได้ แล้วผมก็จะข้างหลังก็เป็นนี้ cutie mark รูปเพชรเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง นี่ก็หางเขาเป็นเกลียวอย่างกับพายุหมุน ข้างหลังก็จะมีเอ่อตัวอะไรตัวสอนเป็นเอ่อฮัสโบ นี่ เราก็จะมาเปิดหนังสือกัน อ่ะ Rarity อยู่นี้ก่อน ค่อยค่อยเรียกมา ถ้าฟัง นี่ตรงนี้เขาก็จะฟุ้งฟริงมุงมิงมากเลย แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย มันจะมีสารบัญ มันจะมีตัวมอสพายแล้วก็โคโค่พอมพอมเอ่อพอมพอมแมวก็แมสซีแต่เป็นแบบซีแต่แมสซีนะไม่ใช่แมสแบบซีไม่ใช่กันไอตัวนี้พิงสควิตมีดิสคอร์ที่จักรมาเนอร์นาน
ผมก็ไม่รู้สินะ
ไอ้นี่นี่ แล้วก็มีสแนลแล้วก็มันจะมีนิทานอะไรก็ไม่รู้
ทางเฮียเฮีย
แล้วก็จะมีคำศัพท์งงๆที่ใครอาจรู้ก็ได้ แล้วก็มี แล้วก็จะมีเกม แล้วก็มีวาดรูปอันนี้ มีดีเจอันนี้แบบนี้เป็นดีเจบอลอ่ะทำไมแอปเปิลแม็กมินทอตาเขียวอย่างนี้ มีดีเจบอลกับแอปเปิลแม็กมินทอต นี่ อันนี้ก็จะโคตรมีสาระมาก โอปอล อันนี้ก็จะ เอออันนี้ก็มี D I Y B I N Y อ้าวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อันนี้ก็เป็นกล่อง ใส่เครื่องประดับข้างหลังเขาจะเป็นลาย มี cutie mark ของทไวไลท์กับเซเลสเทีย อันนี้ไม่แน่ใจนะมันเป็นรอยระยิบระยับหรือว่า cutie mark ใคร แล้วก็จะมีอันนี้ นี่ด้านหลังนี้ก็จะระบายสี อันนี้ใช้เมจิกมาเลยเปิด แล้วก็จะมีตรงแบบ อะไรฐานฐานวาง figure อันนี้ใครๆก็อยากได้แน่ นี่มีข้างหลังเป็นใช่อะไรก็ไม่รู้ มีทไวไลท์แอปเปิลแจ็ค เรนโบว์ นี่จะเป็นอันนี้เป็นแบบเหมือนซองตัวละคร อันนี้ไม่ได้ลุ้นนะ มันจะ บอกรู้สึกมีแค่เรนโบว์แดชอ่ะสตีฟมานั่งอะไรตรงนี้ไม่ทราบ โอ้โหสตีฟ นี่แล้วก็จะเป็นอันนี้รุ่นอะไรไม่รู้กัน อันนี้ไม่รู้จัก แล้วก็มีตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้ไม่รู้จักเหมือนกัน ไอตัวข้างหลังนั่นเหมือนคล้ายๆเออไม่รู้ดิ เหมือนเป็นโคโค่
หืมโคโค่นะ
ตัวนี้คล้ายๆโคโค่
โคโค่
แล้วก็มีทไวไลท์ตัวนี้ก็เป็นฟัตชาแต่ไม่รู้กันทำไมมันไม่อยู่ในเซตนี้
ของปลอม
เหลือคนละ ของจริง
ของปลอม
อันนี้เป็นทไวไลท์มันอีกเหมือนเป็นผ้า อันนี้ อันนี้เป็นตัวใหญ่มากเลย เคยเห็นแล้วค่ะ มันมันไม่ได้มีแค่นี้มันมีตัวอื่นด้วย มันมีครบทุกตัว อันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเลย หาซื้อได้ที่ไหนก็ไม่รู้
ร้านพี่ไบร์ท
Pony ที เอช Shop Life อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน Fluttershy นี่
เฮ้ยมีม็อบพายด้วย
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อแบบเหมือนเป็นเรืออะ ไม่รู้กันนะ
เรือความปลอม
อ่ะ หาซื้อได้ที่บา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 โรบินสันเพชรโกลพาอ่ะ
ทอยอาร์อัส
ร้านที่มีทุกอย่างครบ อ่ะจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ อ่ะสตีฟ คุณทำอย่างนี้ได้อย่างไร นี่ไม่ใช่สตีฟผมรู้สึกเป็นซอมบี้นะ บ๊ายบาย